เฮ้ย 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 เอา เอา เอาแล้ว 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 แล้ว เห็นปีปี เอา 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 เห็นปีปีคือกันแล้ว เอ้ย งัด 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 เอาแล้วพี่น้อง ตีกันแล้ว ดากโดดแล้ว ดากโดดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา ยกขา ขาหลัง ขาหลัง ไอ้ยะ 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 เฮ้ย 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 เช็คก่อน เช็คก่อน อ้วนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอา เช็คแล้วแยกทาง เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย อ้อนน้องแล้ว อ้อนน้องแล้ว เออ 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 เอ้ย ก็มาดิคะ ปีปี ปีปีอย่าเล่นดิน เพิ่นกินข้าว เพิ่นกำลังกินข้าว อย่าเล่นดินลูก อย่าเล่นดิน เหลืออยู่พี่ปีปลากระแยงนะคะ ยังไม่กลับนะคะ วันนี้ได้เลิกเรียนเร็วนะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนหญ้า อุดหนุนกล้วย อุดหนุนอ้อยนะคะ หมดตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ควานก็กำลังทานข้าวนะคะ ก็น้องปลากระแยงกับพี่ปีก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะ ยังมีคนให้ดาวยั่วอยู่ว่าซั่น อยู่ให้ดาวยั่วอยู่ เอาคือมืดตึ๊ดตื้อจังเซ่ อะไรวะ เอาโทรศัพท์แหม เอาแล้ว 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 เฮ้ย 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 หยอกกันแล้ว ปลากระแยงกลับแล้ว เหลืออยู่ปีปี เอา เอาเลย เอาเลย เออ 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 เครียดแล้ว เครียดแล้ว เออ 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 เครียดแล้ว เครียดแล้ว เออ มาตะแม่ มาตะแม่ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
มื้อนั้นจักกะกาบ่
เออ เออ เฮ็ด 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 เฮ้ย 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 เออ นอนอ้อนน้องแล้วบัดนี้ เออ เออ ดัน ดัน ห้ามนอน <laughs> เกาขาออก เออ เออ ดันเข้าลูก เออ ห้ามนอน ห้ามให้พี่ปีนอน เออ เออ ไอ้เชี่ย นี่ เขาถิ่มตัวลงนอนแล้ว หืม หืม เครียดแล้วครับ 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 เออ พี่ปีสิลุก เออ หืม นั่งพับเพียบอย่างดีเลย พุ่น พุ่น เบิ้ง เบิ้ง ดากโดดใส่เขาเมีย เบิ้ง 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 ดอกยางคือแตกคักแท้พี่ปีเอ้ย ฝาเท้าแหม <laughs> ลุกแล้ว ลุกแล้ว <laughs> ย่า <laughs> เฮ็ดปีปีบ่ได้ละ เครียดแล้ว ไอ้ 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 เออ นั่น เขาเดขาไปให้แล้ว ปี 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 เพิ่นกินข้าว ปี นั่น นอนอ้อนน้องอีกแล้ว มันก็ได้ น้องหยอกบ่ถึง เอาใจกันคัก พวน พวน เอ้ เอ้ เครียดเด้อบัดนี้ เครียดเด้อบัดนี้ เออ เครียดแล้ว เครียดแล้ว เฮ็ดปีปีบ่ได้ เครียดแล้ว เฮ้ย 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เอานอนลงใหม่น้อง เอาบ่ถึงไหมลูก นอนลงใหม่ นอนลงใหม่ เร็ว เออ พี่ปีเล่นดิน ผมก็เล่นคือกันล่ะครับ เออ
ของไป นิ่ง
บอกเป็นตาอยากฮ้องแท้ ถามหาอันของปีใหม่ละว่าเดือนหน้าจังค่อยว่ากันว่านี่แหม เคอรี่นะคะ เคอรี่มาส่งของน้องมิ่ง ถามว่ามีของปีใหม่บ่ เพิ่นว่าเดือนหน้าจังว่ากันใหม่พะนะ อ้อยโจ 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 เฮ้ย เอาวะ เอาวะ เออ นั่น เออ เอา ให้ได้หยอกจักหน่อย เออ เอ้ย มือมาบ่ถึง หน้ามาบ่ถึง ก็เอาขาก็ได้ตัว นั่นๆๆๆ ปี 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 เครียดแล้วบัดนี้ เครียดแล้ว เครียดหลาย เครียดหลาย เอ้ย เฮ้ย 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 เอาเร็ว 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 แต่เล่นเตะ แต่เล่นเตะ เฮ้ย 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 นั่งอ้อนแล้ว อ้วน อ้วนมาดิ อ้วน อ้วนเอ้ย อ้วนมาดิ หืม หืม หืม
ได้ แล้วอะไร
ไม้กันสั่นเธอเก็บแล้วบ่เธอ
แม่น เก็บบ่ได้ แล้วจะเอาอีหลีติเสียฉันนั่น
เจ้าเจ็บเกลือเข้าไปไว้ เกลือนี่เขาบอกกินหรอก
คนนั่งพับไปให้เธออยู่ใส่
อยู่ใส่เสื้อแต่ลงหน้าลงหน้าได้ง่าย
เกลือเขาจะกินกับปลาหน่อย
อ้ยะอ้ยะ อ้ยะ
ไม่กินหรอก
แต่บอกนี่เลย
อุ้ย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 ความพยายามนะคะ ความพยายามนะคะอ้ยะอ้ยะ อ้ยะ ปียกขาสูงเลยลูก ปี
นั่งตอดเสียไปพี่
เฮ้ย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  ว้าเกลียดเกลียด ไอ้ยะ
เออเอามาเลยเอาเลย เดี๋ยวเขาจะจ่ายแล้วก็ทุกอย่างไปดอก เขาเสีย
หืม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  เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเร็ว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 เร็วเห็นปีปีเอาเอาเอาเห็นปีปีคือกันแล้วเฮ้ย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  ยันหน่อยนาปีปีเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่เอาแม่ปีปีคึกล่ะเออเออ เออเออเออ เยอะเยอะเยอะ เอาเอาพี่ปีถึงบ่ เฮ้ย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 
โยกหญิงมันเป็นได้เดี๋ยวนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วผุนจะไปเล่นน้ำพี่เดือนนะคะจะไปเล่นน้ำพี่เดือนเอ้ยเฮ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 ้ยเออเออเออเอาพัดเข่าพัดเข่าพัดเข่า เร็ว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 พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่าเออพัดเข่าพัดเข่าพัดเข่าเออ
ไปเดี๋ยวนี้แหละพอเดี๋ยวกลับบ้าน
โย่
เพิ่นจะไปตรวจสวนสัตว์
ไปจะตัวหมูไป แล้วตัวพ่อจะมามา
เอาคนไป
เอ้ย ไอ้ ปัว เคาะเคาะเคาะให้พี่ปีจากบ้านเนี่ย เคาะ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  เอาแล้วนอนต่อปันแมงเมาแท้บัดนี้เอา เอา แมงเมาต่อปีกแมงเมาต่อปีก
ค่อยสิ
ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า